ไก่ผูวไก่กับพอไก่คนๆหน่อยเนาะใช้จาว่าบุมีไก่ไก่ไหมล่ะไก่ไผ่บั่นไก่เข่าบ่ไก่เข่าบ่อเป็นไก่ล้านไหมไก่ล้านหรือไก่เข่าไก่เข่าไก่คนบ่หรือไก่เข่าไก่คนโอ้ยไอคิวยังสูงไอคิวยังสูงบาดเน็ดฝนมาเนาะบาดเน็ดมาไอกเพิ่นเนาะไอพิ่นมีเนื้อหยิ้มในหัวบุกเขียดพี่น้องเลยคนมาหาลายบ่มื่อนีร่เนาะ ลายลายูายย่ปะม,มาสสบายดีพ่อเม่พี่น้องเบอร์สุขสูขคนพี่น้องเลยเนาะบอว่าสิอยู่ภายในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องเลยกนยินดีตอนหับเข่าชูช่องทีมงานคายเดคายเดขี่แกบของตุชิด ปั่นสุกอีกแล้วพพี่นอนะ้องเนาะโฮยเหลือทิ้งานคันคายแหละพี่นอนะ้องเนาะเมื่อนี้ตุวชิดกกได้มาปั่นสุกทางวเวียนมาทางบ้านน้องแดงน้อยพี่นอนะ้องเนาะกลมาหลังจากที่เพิ่นเป็นกเกษตรพี่น้องเนาะกันหะลยคนก็ได้เข้ามาซอยเหลือเนาะลายๆช่องทางบัวสิปเปลี่ยนช่องน่อยช่องไงเนาะช่องยูทู e พี่น้องเลย ลายคนเข้ามาเนาะ,ะก็เป็นการดีพี่น้องเนาะตอนนี้กาเป็นก็ได้ทั้งเฮื่อนได้ทั้งของน้าแล้วทุกคนเนาะ,ะจะดีใจน้ำเนอะทุกคนเลยเนาะกามีครบบววสิปเป็นปลูกต้นหมอกต้นไม้เนาะทุกคนเนาะยังขาดแต่บ่มีเงินไฟฟ้าอะไทุกคนเลยเนาะเออเลยพอแบบเปน็นยังมวยไฟฟ้าพี่น้องเนาะ ก็แปลกหูแปลกตาอยู่ได้มาบัตน,นี้ทุกคนเลยเนาะโตะหินเพิ่งจะง่ายและบาทนี้เนาะเรียนชาญเพิ่นกนนะ,ะเนาะเพิ่เหตุอย่างนี้ดิวันนี้อ่ะเดี๋ยวสิพาทุกคนขับไปเบิ้งทุกคนเลยเนาะว่ามีมีอย่างเคลื่อนไหวเนี่ยเนาะบัานนอ้นอง,งน้องแดงเนาะกะจะชิดกรสิดได้มีของมาฝากเพิ่นเล็กๆหน่อยเมื่อนี้เนาะกะซื้อกะปองปลามาฝากเพื่อนทุกคนเลยเนาะ ส่องปลาเบาวเตียงทองเชแนลทุกคนเนาะอ่ะแกซิมเอามาฝากน้องเด็กน้อยอะไรทุกคนเลยเนาะไปเดี๋ยวเขาไปทมเบื้องน้องเด็กน้อยเลยกะไปให้หอยยิ้มน้ำกันพี่น้องเลยเนาะมืัอนี้กับมากับเบาคำเชแนลอีกแล้วพี่น้องเนาะใช่พี่ครับอาสบายดีบอกคำอย่างเงี้ยเนาะหนบอกคำใส่บุทองโมเอ็นว่าบอกคำบอกคำเชแนลบอกคำเชแนลบอก เมื่อก่อนก็ไม่นอนแต่ว่าได้เปลี่ยนช่องใหม่แล้วเอาเบาคำชายผู้ทองพี่น้องเนาะเอาผักลิตามบบาคำเนี่ยเด้อทุกคนเนาะพอยอดวิวเพิ่นก็ะลายพี่น้องเนาะคลิปหนึ่งนี่ก็ได้สาววิวคลิปหนึ่งนี่ก็ได้สาวซีวิวแต่กับเพิ่นมากอยากช่วยเหลือคนพี่น้องใจมากใจมากแน่เนาะสู้ต่อไปไปพาน้องแดงปะโอเคเนาะโอเคสบายดีสบายดีทุกคนเด้อเนาะ สบายดีผู้ติดตามตุสิษ์ในหกพันกว่าคนพี่น้องเอ้ยดีใจดิเนาอะอดีใจหลายทุกคนเลยเนาะไปะเดี๋ยวเข้าไปหาน้องเดงนํำกันทุกคนไอ้เพิ่อนตุศิษฐ์เนาะตอนนี้ก็ไร้ เลยเชิญแชร์โอ้เพื่อนกินข้าวอยู่ทุกคนเลยเนะะาะมันจะบอกรบกวนเพื่อนให้เพื่อนกินข้าวก่อนทุกคนเนาะโอ้ช่างเพื่อนมากินขา้าวโอ้เพื่อนมาเห็ดอันนี้ดิทุกคนโอ้สบายดีชาวบุญเด้อโอ้บอกคำประเทศยังไงอันนี้อันนี้บ่แมนอันนี้เด้อ โ oh, อ้ไปเช็ดห้องน้องแดงไปชักอเอานี่นนนบ่แม,มนบ่คบัมนบ่แมนบมายังเช็ดห้องนอนน้องแดงอีกบ่อันนี่ฮะขีดตะไผโอ้ขีดตะไผขีดเต่าไผคือเช็ดงามแท้บแบนี้สบายดีน้องแดงดสบายดีโอ้ห่างจากนี้อยาก,อยาก,อ,ยากอยากข้างเนาะมาจะใช้อันนี้กินนี่ไนงัวไรเห็ดนั่นน่ะ มันลงตะกามันลงตะกาเออใช่ตะก้าตัวไรตะก้าสบายดีเดี๋ยีสบายดีบ่ฮะบอกยังไหมบอกบอกคำบอกคำบอกเวียงเราต้องแบบดำดำคือต่างประเทศบอกเวียงนะดูเนาะเราจำเจ้าก็คือได้เกือบได้เฉียงงามใช่บ่ะเนี่ย บ่กนะเถื่อลูกมาชื่อพายแม่นะอุ้ยหนึ่งว<ม>่าชื่อใบหนุ่มแม่งจะจับตัวหร<ม>ือว่านอ่ยแม่งน้อยใจบ่เลยนี่อุย้ยน้อยใจแล้วลูกไชื่อมาพ่อ๋อแม่น้อยใจเอาเจ้าไปบ,บอกบ่าพามีชื่อมาให้บ่สิบ่ฮ่าบ่พามีเป็นคนชื่อ เจ้าน้อยใจน้องแดงบ่ได้ไรเขาก็บอกลูกก็แล้วลูกชื่อไม่แม่เสียบอกไผ่บอก่อยบ่โดยอ๋อบอกบอกคำงัวอย่าไม่ตีข่อยไดเอ้เลยงัวโดยต้องคำก็ชื่อไม่แม่แต่ว่ะเออบอกคำต้องชื่อไม่แม่เด้อชื่อเด้อไลยงัวให้นะให้เจ้าหน่อยเลยงัวเจี๊บก้าโอ้ไม่เป็นเสียบอีกแล้วเด้อหามันเสียบอีกแล้วเด้อใช่แ้่แกจะไะ กินข้าวเที y a n ล Labo ล่ะอ๋อเจ้าเสียเห็ดยังอันนี้นะมาพี่มาดูนพี่ฮะเห็ดขีดตะไคร้อยู่นี่บมดขีดตะไคร่คือเห็ดงามคือปูคักแฉะนี่กระเรวสิโกเห็ดหอกเจ้าอีกอ๋อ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 นี่กินกินเจ้ากินกับยังข้าวมือที Yang กินตะมือโห เห็ดได้ไมาได้ใช้กินนะบะามี่ซื้อโอ้บะามี่ซื้ออ่าอ่าอ่าชื่อนี่มาผักเอาปผักกระป๋องอแ,กแก้มึงดูวยฮะแก้มึงด้วะแก้มึงด้วยกระป๋องนี่เนาะมึงนี่เนาะผากกระป๋องแก้มึงด้วยแก้มึง,มงเอาออกมาเบิึงด้วะ เอาปลาปองไผ่อันนี้มาเตียงโอ้โหอีก uh, ห uh ูย uh, uh, ่อกูด้วยย่อกูด้วยย่อเลยเออจะติงเด้อจะติงหูอีกเนาะเฮพี่น้องเลยโอ้โหอีกเจ้าหูจักลาบอ่ะเราเคยมาอนนี้บ่เคยมาเตียงนั้นเคยมาเตียงนั้นโอ้ยเจ้ากเราก็คือมาอยู่มาถึงบ่เอาเนาะเคยกินอยู่เนาะอ๋อไม่ใช่เต่าไผ่อยู่ใช้อันนี้ละน้องละ เหอยู่นี่เลยที่ได้ก็ไล้ก็จังย่อตั้งเขาเขามาไว้ในบ่หรืว่าป้าไปพุ่นเลยตังตังอันนี้ได้ตังหินนี่ได้เชี่ยวใบพุ่นบ่เชี่ยวใบพุ่นบ่แบบนี้เจ้าเจ้ายุบเบื้องพุ่นกับเสียเพชรแบบนี้บ่เพ็ดแบบนี้บ่เบื้องพุ่นกับเพ็ดแบบนี้ที่กบกบุญเทปูนเนาะบ่เบือ้องนั่นกับสิเทบ่เทคือแบบนี้บ่ ทางหลังนี่เท่บ่ทางหลังนี่เที่าวขางเบืองหัวคันใดตี้ดโอ้ตัวนี้ถมดินชี่ซื้อนาะแม่น้ตนี่ือที่เขาว่าเหอลงมาหนึ่งข่าวสู่ล่างจะไพ่ใหม่นี่อ๋อวัน้่อนั้าปเงินออมือานเกือบไพ่ไหมเขาว่ามันบอกดว่านประเทศอะไรอ่ะนะเอ้าแม่กับคนพื้นหูกเอ้ยไพ่จูไพ่แบบนี้ แม่บ้าเอ้าแม่ก of ับคนพื้นนี่เด้คนพื้นออกบ่เมื่อแต่คนพื้นเมื่อแต่คนพื้นเ่าไพ่กืบใหม่เทียงใหม่เฮือนกืบใหม่เฮือนโอ้เนะไปเห็ดได้แบบนั้นเนาะดนั่นแหละี่ลงมาผีั่นอ๋อเมันย้งลงในองค์คือแตกมานี่หรือว่ามันแตกตะกาวบบ้างใช่ตอนตอนแม่เขาอยู่แล้วมันแตกโอ้แด้กัด แล้วพอชิย่าขีดตาไพามานี้ถึงคนเยนย่เนาะอคนว่าวเ้ากบับากาบ,กบ้าก็มี่ว่าก็ไอ้นะบ้าพามีบอโดวยว่าก็เพื่อนหนึ่งแม่ทีหนึ่งไพ่ทีลากแมวบ,บนหนึ่งแม่บกา้าแม่แม่ตังพื้นบาดนี้หละอ่าทีหนึ่งอยู่นี่โดนเติบเดี๋ยวบอเพื่อนเห็ดอันนี้แต่คือจะวาดน,นี่บอหักเห็โอ้ยังบนแหงเลยใช่เนาะ ยังมีหอยไก่อยู่ด้วยไงไก่เหยียบไก่หอยไก่หอยมาบอกครับหอยมาทั่วเลยมันฝากหอยท่าไว้เนาะแม่เนาะไมเถได้ไปช่างกินข้าวเที่ยงโอ้ยหมูขุดตลาดถทั้งตลาดโอ้ตลาดไปตลาดไปไปไปถามเขามาซื้อเออซื้อซื้อซื้อป็นหนาพี่เป็นหนาพี่เสียงน้ำจืดเคยไปตลาดเดี๋ย่ตั้งแต่เกิดนี่ เอ้ยตอนแม่เขาอยู่ได้ไปโอ้ตอนแม่เจ้ายังบ่ได้เสียบ่เอ้ยฮ่านั่นก็จนเท่าจนมาฮอดมื้อนี้บ่จังได้ไปอีกโอ้ยโอ้มวนอยู่บ่หน่ะไปไมอเท่าคนหลายบ่าลายเครื่องลายบ่เขียงลายเลื้ยงบถตรเล่นบ่ไม่โอ,โอได้จกชุดฮะชุดเดียวชุดเดียว <c ười> หักงามอยู่บ่ ให้ชื่อให้ให้พามีโอในสุดหนึ่งได้ได้อย่างอีกเราพาไปชื่ออย่างอีกได้ส่งสองโตได้เกือบครูหนึ่งได้ส่งสองโตได้เกือบครูหนึ่งห่วยมันก็ลายชุดเติมได้หาเนาะสองชุดสามชุดเสื้อได้ได้จัโตเสื้อเสื้อตัวเดียวเสื้อตัวหนึ่งเนอเพิ่นอ่านเพิ่นว่าเสื้อนนได้ต่ชุดหนึ่งหักช่วงนนได้สองชุดเติมกระสองชุดเติมกระเนาะคู่นี้บ่คู่นี้บ่บ่ยู่งเถงยิ่งเงผมก็มาใช้จ่ะเก็บไว้ก่อนใช่เมื่อใช่เกิดไปได้เกือบยองบ่ เสืออันนี้บ่เสือชื่อไหมนะบ่คุณบ่ตอนนี้คือไม่อยู่ใครชื่อให้สัตอนนี้นื้บุญโอ้งามเยอะตัวนี้กะบบ่คำเลยเนาะโอ้มีหลอกปอระบายอากาศอีกเย็นขาได้นี้งเนาะคือเสือตัวนั้นกะบไม้ใส่งามบุญบ่ยังไปดิ่นเนาะเขาก็มีใส่อยู่อันในผมกับงามช้ำนะบ่คำเลย ซื้อวันน uh ี huh. ้บ่เนี่ยไงเกียงกล้วยงามขึ้นน้ำมือแบบนี้เนาะได้ไหมเบิดเนาะอ๋อบอกคือตะกี้เนาะตะกี้เลยคือแม่ไม่แล้วอยู่กับโอ้งามคือแม่ไม่บ่ดูแม่เก่ากางงามแม่เก่ากางงามโอ้โแม่เก่ากางงามเนาะเบิร์เนาะแง่หน้าเพิ่งไปเกิดเลยเนาะจะพูดอยู่บ่ว่าเพิ่งไปเกิดแล้ว เลยพันห็นเราอยู่บ่พันเห็นเพิ่นบ่แต่โบเคยพันเลยเลยเคยพันห็นเนาะขินหอดเพิ่นอยู่บ่บ่บขินหอดเพิ่นไปดีเลยเนาะเยอาไปว่าเอาไปว่อันี้ไปว่าใช้เอาไปว่าอยู่ใช้ปากกระป๋องนิดข้างบานี้บอกครับเอาไปว่าแม่ไหวอยู่เฮือนบ่ ไปอยู่ในเฮือนบ่ไปใวเลยไปหอยไปครัวไปบ่อไปอยู่คืนครัวผมไปได้ไหมดูอ่ะไปอีกนิดนึงเนาะพี่น้องเอ้เนี่ยแก่ข้างเนี่พี่น้องเนาะงมือนี้กับพลถึกต๊ก็เลยเนี่ยแก่ข้างเนาะแต่กล้าเพิ่นบ่อไอ้เพิ่อนวานเอาบ่อละวานเอาเนาะอใส่ โอ้อันนี้ตาก้าเพิ่นซองตาตัวนี้อาตัวนั้นทุกคนเพราะว่าเพิ่นต้องเผาเนาะมันยังบวติดพี่น้องเนาะเหียนสานบ้านซองเพิ่นอน นี่ที่ขังอยู่บ่โดยอ๋อขังเจ้าสิป้าเต่าไพ่ใบเบื้องได้เบื้องนี้บ่หรือเบื้องพุ่นเบื้องพี่แล้วเบื้องนี่เนาะขุ้ไปใกล้ขอ้กับไปดังใกล้กันชุ้ไปพุ่นแล้วกันกดจำจืดก็ดิตาใบเบื้องนี่ทีบัดโตโตหินแล้นนี้เจ้าชิว้เบื้องเบื้องทั้งหน้าพุ่นบ่โดยอ๋อ นี่เนาะอีรข้งเนาะออนันี้เปิเสียหัวกเดไป่เพิ่นทนาเติบได้ยนงบอคำเนาะรูว่าเพิ่นทมดินเนาะไปทมดินแล้วเพิก็เพนาภายนเนาะมันทมดิน่อนแล้วเนาะแล้วข่าเนาะปูกมันเปิดมันมีการคายแล้วข่าวาคนไปีด้วยตัวน่ะต้องไหนในข่าวข่าวทินีบอ

ทั้งมาทั้งแมวเฮือนเพันกระไดทุกคนเลยเนาะป้าโตเอาจะไม่ตีใคยได้เอาไดจะไม่ตี่อยไดพอบมาหาอีกได้บาทเลยคอยก็เดียวว่าสีเจ็ดห้องเจ้าไดอย่งนี้ผมแอนเนาะเป็นแล้วผู้เบาไทยพ่นว่าบิมาหาอีกบ่อบาทอู้ เอาไหมเนาะเอาบ่อข้อจีฮ่าม้อจีเทอีกแบบทางไหนอีกบ่เนาะทางไหนตัวนี้กับเมนบ่อืมเรื่องทางขึ้นนหนตีโอ้ได้เฮือนขักแล้วบ้านนี้เนาะใกล้ผูวไก่กับพ่อไก่คนๆหน่อยเนาะใช่จาว่าบ่มีไก่ ไก่ไผ่บั่นไก่เข่าบอไก่เข่าบ่อ๋อมันเป็นไก่ล้านไหมไก่ล้านหรือไก่เข่าไก่เข่าไก่ข้นบ่หรือไก่เข่าไก่ข้นไอคิวยังสูบไอคิวยังสูงบาดนเน็ดผลมาเนาะบาดนเน็ดมาบ่อหยอกผนเนาะให้เนี่ยน้อยหนึ่งในหัวโมเขียดพี่น้องเลยคนมาหาลายบ่มื่อนี่เนาะลายลายอยู่บ่มาช่วงตอนเช้าโ่นบ่บ่เวียงมาอยู่บ่มื่อนี่บ่เห็น หอบอกเพื่อนไปช่บ่มู้่อยสิบอกลูกเพื่อนเป็นไครเพื่อนพาลูกเพื่อนไปห้องมอเพิ่นเลยบ่ได้มาหาเจ้าเมื่อนี้ฉันเพิ่นมาแล้วอืเมื่อวานนี้เพิ่นเอายังมาหายวานเจืออย่บอกเข้าแล้วกันมยังอีกไก่ไก่ใครไกลแล้วกันมยังอีกคบมีไปยังมีโอ้มีช่องเกตกับมอ หม้ออีกเลยหม้อมันบอบอกเออลืมหม้อหืมหม้อบ่ลืมบ่หรว่าอะไรเออลืมป่ามีทั้งมีทุกคนไอ้มมีสองแก๊สไข่พร้อมจะแตะไข่สองแตะสองแตะหม้ออีกเข้าจักชอบสอบเดียวสอบหนึ่งว่าคอยข่อยยังไม่ได้กินข้าวได้เห็น่อยกินแม่มือนี่แดบบอ โอ้แม่งขีดที่กันแท้เนี่ยั่นเบิดบ่อหยั่นเบิดทุกคนเดียนะเบิดดอกเนาะเก็บไว้กินผู้เดียวอีกเนาะเพิ่อนแบ่งเนี่ยกับเราได้นะทุกคนเลยนะอย่ามันเบิดพี่ได้เลยเปิดหน่อยหนุ่มคนเบิดไปจัดทายมาตะวันเด้อเนาะใช่มาเนาะเพิ่งเพิ่งเพิ่งสบายยังหล่าวออกไปนอกก่อนหน่อยนัง มผู้เฝ้าเ็นมาทางไหนอันนี้ทุกคนไปหาฝนก่อนนะอ๋อสบายดีเป่าตะวันเด้ออ้หมาจะโดนว่สสบายดี มาคนเดียวมึงคือมาคนเดียวบอแต่งตัวนี่เท่หลุดแต่งามมาตะวันเนาะเกือบแฮงเท่บอกครับเลยคนบ่มีงบวันนี้นี่แหละหรุ่นนี้แหละแพงที่สุดรุ่นนี้นะใส่นี่กับทุนทนทานที่สุดรุ่นนี้นะเกือบรุ่นนี้นะเนาะทุกคนเอ้ยองดีเนะแก็ว่าของดีราคาถือฮะของดีราคาถือแต่ว่ากัมม์ดาวเนาะรุ่นนี้แหละมัน ราคายอดเยี่วแต่คุณภาพนี่ชุดยอดใช่จนลืมทุกคนเลยกาม,มาดาวเนาะกาม,มาหาการสร้างดาวว่าจะหากกมาหอดบ่โดยการขับไปหาน้องเพิน่นโอ้อาจะขับไปเลยเนาะเขับไปแล้วเนาะจะขับไปบ่ขับไปแล้วเนาะอาาเนะเเโอเคนะอย่างไนะงเนาะเบิเดี๋ยวเขับไปบอกเพิ่นก่อนได้บ่ายครับได้บ่ายเนาะ ใคร grab ก่อนเด้อบัตนี้เด้อโดยสบายดีสบายดีสบายดีไมัตองจะไข่เด้อลูกเด้อโอเคขอบใจเนาะ <c oughs> อ,อยาจะไปไข่เด้อเพื่อนเนาะ <c oughs> โอ้ได้เฮือนงามบัตน,นี้นเนาะห้องงามก็มีเฮือนก็งามบัีทนะ้ทุกคนเลยโอ้ดีดีดีเนาะทุกคนเนาะผลมากกระชิบบอพันไดดอกบัตนีนะ้เนาะอันนี้ขัดปันยังเอาเอาเอาพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเวนะ้นาะหลังจากที่เข้าไปว่าไปลมไปหยอกนัวบัว,วมวนทั้งแม่น้องแดงและกาน้องแดงน้ำพี่น้องเนาะทุกคนเอ้ยแต่มีทาที่ทาทางกะยิ้มเยี่มยมแจม่มใสขึ้นลายเนาะว่าสิเป็นทั้งแม่เนาะและกาน้องแดงเพาะทุกคนเลยเนาะกะบ่มงีอย่างลาเป็นห่วงเนาะกะเพื่อนเพิ่็ได้่อเติมไอ้เห็ดไม้ลา,ลายอันลายย่าง แลวก็ได้ชื่อกระป๋องปลามาฝากมาต้อนเพลินแะลลทุกคนเลยเนาะอ่ามีแต่ว่าคาถาหากว่าผู้ใหญ่ท่านใดเนาะอยากอมอบหรือว่าสิ่งของหรือว่าเงินเล็กๆหน่อยหรือว่าลายซํำใดกะถ้าอยากให้น้องแดงน้อยเนาะกับครอบครัวเพลินกะสามารถให้ตุชิตเป็นสะพานบุญให้ได้เนาะหรือว่า ยูทูบต่ลาช่องเนาะมีหลายช่องอยู่ทุกคนเหนะ็นเนาะติดต่อได้ต่ละช่องาบ่เป็นปัญหาเนาะอากาศเหมาะให้น้องแดงเพล่นทุกคนเหนะ็นเนาะโดยสุดท้านี้ก็อยากขอบมกขอบใจพ,พ่อแม่พี่น้องเอฟซีของตุชิตเบสุขุสุคนพี่น้องเลยนเนาะผู้ติ่ติดตามชับชมแลวก็ให้กําลังใจทีมงานค่ายดีตุชิตกัดซุกมาโดยตลอดพ่อแม่พี่น้องนาอก,ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอยากได้ความไข้อยากมี จงมีตะวคมสุกกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะเบื่อคลิปของตุศิตย์แล้วกะอย่าลืมนาอพี่น้องน้อยจะเพิ่งขามโฆษณาเด้อเนาะเพื่อให้ตุศิตย์มีรายได้จากช่องยูทูบเนาะเพื่อไปแบ่งปันในหลายๆครอบครัวที่ทุกข์ยากอย่างเช่นครอบครัวน้องแดงน้อยนี่น้องพ่อยพี่น้องเนาะโดยจะเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแับสไคร์เพื่อเปกำใจให้ตุศิธเ์็หคลิปต่อไปนี่นาอพี่น้องเนาะอ่าสุดท้ายนี้ตุศิตย์ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ